สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาสตาร์ท เจ้า GR สองร้อย นะครับเนี่ยเอาผ้าคลุมไว้นะครับ ไม่ได้ติดเครื่องมา ไม่ได้ขี่มาน่าจะประมาณสามอาทิตย์แล้วนะครับ สามอาทิตย์แล้วแหละ ดูฝุ่นนะครับ ดูฝุ่น ไม่ได้ขี่เลยนะครับ ช่วงนี้ ก็อยู่แต่กับงานแล้วก็ไล่นานะครับ ก็เลย ไม่ได้ใช้งานเขาเลย แล้วมาดูกันว่าสามอาทิตย์นี่นะครับ ประมาณสามอาทิตย์แบตจะเหลือไหมนะครับ เหลือ เปิดปั๊ม นะครับ มาลุ้นดูว่าจะสตาร์ทติดไหมนะครับ เรียบร้อยนะครับ แบบนี้คือ แบตไม่พอนะครับ ที่จริงน้ำมันเหลือนะ แต่ว่าเรา ไม่ได้ขี่นะครับ ลูกร้อยเขาก็อาจจะมีค้างอย่างนี้นะครับ แบบนี้ต้องชาร์จแบตนะครับ แบตเขาก็จะอยู่ใต้เบาะนะครับท่านผู้ชม โอเค เปิดเบาะขึ้น ดันไปข้างหลัง มันก็กระเด้งออกนะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็ดึงสายครับ เดี๋ยวเราต้องเอามือข้างหนึ่งเรา แงะขึ้นนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม มา นี่นะครับ มันอยู่ใต้เบาะคนขับนะครับ ไม่ได้อยู่ใต้เบาะคนซ้อนนะครับ อยู่ใต้เบาะคนขับนะครับ แล้วก็ วางไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ ยูซ่า ยูซ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาเอ่อ เครื่องชาร์จนะครับ มาคีบไว้ก่อนนะครับ สัก ยี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาสตาร์ทนะครับ ชาร์จแบตเต็มแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลองดูกัน แบตจะใช้ได้หรือเปล่า นะครับ อ่า โอเค อ้าว ติดแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ รถใครที่จอดนานๆนะครับ ไม่ค่อยได้ขี่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็ สตาร์ทเครื่องเขาเรื่อยๆนะครับ สตาร์ทอาทิตย์ละครั้งนะครับ ดีที่สุดนะครับ เพื่อที่แบตมันจะได้ มีการชาร์จนะครับ เครื่องยนต์จะได้มีการ warm อยู่ตลอดนะครับ แต่ตัวนี้ผม ไม่ได้สตาร์ทมาสามอาทิตย์แล้วนะครับ แบตก็น่าจะ เริ่มเสื่อมแล้ว ปกติสามอาทิตย์ก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะหมดพลังนะ ไม่ค่อยได้ขี่จริงๆนะครับนี่ดูที่เลขไมล์ นะครับ ดูเลขไมล์ครับ สามพันกว่าเอง นะครับ ขี่น้อยครับคันนี้ซื้อส่วนมากจะจอดนะครับ ก็ ใจก็อยากจะขายอีกใจหนึ่งก็เสียดายนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ให้ดู <coughs> ให้ดู เจ้า GR สองร้อย นะครับ แล้วก็แนะนำรถที่จอดนานนะครับ รถที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ก็ สตาร์ทเครื่องเขาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมสตาร์ทเครื่องเขาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะปั๊มติ๊กเขาจะได้ทำงานแบตเตอรี่เขาจะได้มีการ โดนชาร์จเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ พวก ลูกสูบแหวนวาล์วนะครับ น้ำมันเครื่องจะได้โดนฉีดขึ้นไปเลี้ยงชโลมไว้นะครับ มาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ก็ให้ดูเจ้า GR สองร้อย แค่นี้ก่อนนะครับ ไปแล้วครับ